รู้จักกันในนามของวัดดงเมือง ถือเป็นหนึ่งในวัดที่พุทธศาสนิกชนคนกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงเลื่อมใสศรัทธามากที่สุดแห่งหนึ่ง ดังนั้นในทุกวันสำคัญทางพุทธศาสนาจึงมีขบวนศรัทธาจากทั่วสารทิศพุ่งตรงมาที่นี่ แน่นอนว่าส่วนใหญ่มาเพราะความศรัทธา แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่มุ่งหน้ามาเพราะต้องการพิสูจน์คำพูดที่ว่ากันว่า วัดนี้เอาป่าช้ามาไว้บนศาลาวัด
ที่ได้นำครูใหญ่มาไว้ที่นี่ก็สืบเนื่องมาจากให้พระภิกษุประพฤติปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ สำหรับครูใหญ่นี่ก็เป็น กรรมฐานข้อสำคัญทีเดียว ในเมื่อกุลบุตรทั้งหลายแรกเริ่มที่จะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาก็จะต้องศึกษาในกรรมฐานส่วนนี้ และอีกประการหนึ่งเพื่อจะได้ปลง และพิจารณาเพื่อให้ธรรมสังเวชหรือความสลดจิตให้เกิดขึ้น เมื่อพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว ความปล่อยวางหรือความสลดสังเวชจะเกิดขึ้นเอง
ศพที่เห็นบนศาลาคนที่ยืนยันได้ว่าเป็นศพคนตายจริงๆก็คือบรรดาผู้สูงวัยที่มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัด และจะต้องนั่งเคียงข้างศพคนตายหลายศพที่ในยามมีชีวิตได้อุทิศร่างไว้ให้กับนักศึกษาแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นได้ศึกษาในฐานะอาจารย์ใหญ่ ก่อนที่จะมาสร้างกุศลต่อที่วัดแห่งนี้
การที่เอามาเก็บไว้นี่ก็มีการหมุนเวียนเอามาไว้ แต่ละครูใหญ่แต่ละท่าน จะมาอยู่ที่นี่ประมาณ6 เดือนก็จะหมุนเวียนไปให้นักศึกษาแพทย์ ที่คณะแพทย์เขาได้ศึกษาแล้วเขาก็จะเอาร่างใหม่มาเพื่อให้ได้ศึกษาในทางธรรม
เดี๋ยวให้จิตสงบก่อน มานั่ง หาความสงบ วงอนิจจังทุกขังอนัตตา พวกอาจารย์พวกนี้แต่ก่อนท่านก็เหมือนเราต่อไปเราก็จะเหมือนท่าน
เป็นธรรมดาว่า คนที่ ตายและคนที่เป็นยังไงก็ ตัว คนเราก็เป็นอย่างนี้หมดนะครับ
หลังจากผ่านการศึกษาของนักศึกษาแพทย์ หลังจากมาอยู่บนศาลาเพื่อสร้างคุณค่าแห่งธรรมเป็นเวลา6 เดือน บรรดาอาจารย์ใหญ่ทุกร่างจะถูกส่งต่อไปรอรับพระราชทานเพลิงศพ เป็นวัฏจักรแห่งการเจริญวิปัสสนากรรมฐานของวัดดงเมืองที่ยั่งยืนนานมากกว่า10 ปี
การรักษาศีลก็คงจะเห็นภาพกันในที่ทั่วๆไปอยู่แล้วตามวัดต่างๆซึ่งมีญาติโยมแต่งชุดขาวกัน ไปสมาทานศีลแปดหรือศีลอุโบสถแล้วก็พักค้างอยู่ที่วัดคืนหนึ่ง และในขณะเดียวกันท่านก็จะเจริญกรรมฐานหรือที่เรียกว่าปฏิบัติธรรมนั้นด้วย แต่ว่าอยู่ที่วัดมีพิเศษอยู่ที่ว่าเรามีครูใหญ่ หรือสังขารไว้สำหรับให้ปรุงหรือพิจารณาเพื่อให้เป็นอารมณ์เพื่อเราจะได้รู้ความจริงของตัวเองว่าเกิดมาแล้วจะต้องแก่เจ็บตายและพลัดพรากเป็นธรรมดา
หลายคนที่เคยตื่นเต้นตกใจเมื่อได้ยินชื่อของวัดดองศพล้วนต้องกลับมาโมทนาสาธุกับวัดแห่งนี้โดยเฉพาะกับร่างอาจารย์ใหญ่ ที่นอกจากจะสร้างแพทย์รักษากายคนเราแล้ว ยังสร้างใจให้เข้าถึงธรรมกรรมฐานสู่ความสุขสงบอีกด้วย